สวัสดีครับทุกคนวันนี้แอดมินมาอยู่ที่ลาน สนามเด็กเล่นมาดูเห็นน้องแมวนะ น้องแมวตัวนี้เขาไม่มีเจ้าของนะเขาไม่มีปลอกคอเป็นน้องแมวจรอะ ดูนั้นทุกคนก็หากินเองนะ หากินเองดูย่องดูก็ย่องดูก็ย่อง ดูนะครับทุก ดูหากินเองนะเขาไม่มีเจ้าของ เป็นน้องแมวจรแต่ก็ดูตัวก็น่ารักนะดูตัวน่ารักเลยแหละ อ่าฮะ อ้าวเสียงรถมาสะดุ้งรถ <laughs> สะดุ้งรถ ที่เห็นเขาจ้องจ้องอยู่เนี่ยเขาจ้องนกนะเขาจ้องนก เขาจะพยายามเนี่ย ตะปบนกอะ แต่แมวเนี่ยน้องแมวเขาจะไวมากเลยนะเขาบอก กินหากินมาลงแมลงไปเรื่อย เอาไปซะแล้วเมียว เมียว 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 ไปซะแล้วไปซะแล้วทุกคนเมียว เมียว เขาคิดว่าเราเรียกเขานั่นน่ะอุ้ย อุ้ยกระโจนใส่เลยอะ กระโจนใส่เลย อุ้ย ก็เรียกเฉยๆไม่ได้เอา ไม่ ไม่เอามาข่วนเราไม่ได้นะ แมวไม่มีเจ้าของอ่ะ ไม่อยากยังไม่อยากไปหาหมอ เราไม่รู้จักกัน เราไม่รู้จักกัน แต่ผิวเขาสวยมากเลยนะ ผิวเขาสวยมากเลย <laughs> นะ ไล่ตะกบอะไรแล้วเนี่ย ไล่ตะกบอะไรเนี่ย จริงๆก็ชอบอยู่นะแต่ว่าด้วยความเราไม่ได้เป็นคนที่จะต้องสามารถดูแลเขาตลอด แมวจรแถวนี้แหละครับผมในหมู่บ้านนี่แหละ ไม่มีเจ้าของปลอกคอก็ไม่มี เราเลี้ยงไม่เป็นน่ะ <laughs> ดูเขา ก็น่ารักอีกแบบนึง เห็นไหมเขาจะหากินอ่ะวิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้ว วิ่งไปแล้ว เขาเห็นเลยตาเขาขาด สัญชาตญาณเขาเนาะตาเขาจะไวมากเลยนะจ้องอยู่ตลอดเลยอะ แล้วก็แบบไวมากเลยมือนี่เขาไวมากเลยนะตะปบปุ๊บปุ๊บปุ๊บเลยเขาจะจ้องอ่ะ เขาจะโฟกัสเร็วเขาจะเร็วมากในจุด